ເຄື່ອງລິນນ້ຳພີ່ນ້ອງ ເຄື່ອງລິນນ້ຳ ເຮັดต่อขึ้นขาสูงๆ มันจั่งลินสำบาย เดี๋ยวเฮาจะพาไปเบิ่ง อันนี้เฮาสามารถเฮ็ด ถ้าว่าเฮามีตู้เชื่อม เฮาเฮ็ดเองก็ได้พี่น้อง ง่ายๆ เฮ็ดไว้ใช้ในครัวเรือน เดี๋ยวเฮาสิยกอันกระติกน้ำลงก่อน เดี๋ยวเฮาพามาเบิ่งวิธีเฮ็ดของเฮา แบบง่ายๆ ใช้เหล็กดัดธรรมดาเนาะ แล้วแต่ว่าเฮาสิดัดแบบใดก็ได้ แต่ว่าเฮ็ดให้มันเป็นรูปของอันกระติกน้ำ ส่วนโตนี้เฮาจะใช้แบบเป็นน็อตเนาะ น็อต น็อตตัวผู้กับตัวแม่ น็อตตัวผู้เฮาจะเชื่อมติดใส่กับคานเหล็กตัวนี้ แล้วน็อตตัวแม่เฮาจะยองฝังอยู่กับขาจับตัวนี้เนาะ เป็นลักษณะนี้ เวลาเฮารินน้ำมันจั่งสำบาย บางท่านอาจจะบ่ทันได้มีเนาะ เฮ็ดเองง่ายๆ เมื่อก่อนมันสิอยู่ต่ำๆส่ำนี้แหละ เมื่อก่อนหั่นนะ บัดนี้เฮามาต่อก้านขานี่ขึ้นอีกให้มันยาว เพื่อเวลาเฮารินมันสำบาย ยืนรินเอาเลย ก็ประมาณนี้เนาะ จากนี้ขึ้นมานี่ก็อาจจะประมาณ สิบห้า เซนนี่พี่น้อง ประมาณ สิบห้า เซน ตัวนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ เซน หรือว่า ยี่สิบห้า เซนนี่แหละ ประมาณ ยี่สิบห้า เซน ตัวนี้ลงมานี่ จากนี้ ส่วนด้านล่างก็เชื่อมเป็นเพื่อรับก้นถัง เฮ็ดใช้ในครัวเรือนง่ายๆ เฮามักสูงมักต่ำเฮาก็ต่อเอา ขาสูงก็ยกขึ้นสูงได้น้อยหนึ่ง แต่ว่าเวลาเฮารินมันสำบาย เหล็กที่เฮาเอามาใช้นี่ส่วนหลายมันก็จะเป็นเหล็กเศษที่เฮาหลงเหลืออยู่นำ นำบ้านนำเฮือนเฮานี่แหละเนาะ เป็นเหล็กเศษๆทั้งนั้น อันนี้ก็เป็นเหล็กเศษ เพราะว่ามันจะเป็นเหล็กขนาดน้อยแด่ เฮาก็เลยเอามาประกบกันเป็นสองอันเนาะ เป็นสองเส้น เพื่อเฮ็ดให้มันแข็ง มันจะล็อกอยู่หันไปด้านเดียว อาจจะบ่สวยงาม แต่ว่าเฮาเน้นที่คุณภาพ ตัวนี้นี่หลายปีแล้ว ตัวนี้นะประมาณ สี่ห้า ปีที่ใช้มาบ่เคยมีปัญหา บ่งามเพราะว่าเฮาเฮ็ดใช้เอง ส่วนหลายก็เป็นเศษๆทั้งนั้น นี่ก็เป็นเຫຼັກเสดๆทั้งนั้นเด้อพี่น้อง เฮาบ่จำเป็นต้องหรูหราก็ได้ <laughs> เฮาใช้เองเฮ็ดเองเด้ นี่มีแต่เหล็กเศษๆทั้งนั้น เก็บเก็บมาปะติดปะต่อกัน อันนี้ก็เป็นเศษๆที่เหลือจากโครงหลังคาสิ เป็นเหล็กกล่อง เฮาก็มาปะติดปะต่อกัน บ่สวยงาม เน้นที่คุณภาพ เฮ็ดเองใช้เอง เวลาเฮาสิเฮ็ด เฮาก็เอากระติกหั้นมา มาทาบมาลอง เอากระติกมาลองเบิ่งเวลาเฮ็ดตัวจริงเอา ส่วนด้านบนนี่เฮาก็มาดัดเฮ็ดเป็นคอคือคออันกระตุกนี่แหละ จะเป็นแบบกระติกน้ำเครื่องหนึ่งเลยเนาะ เป็นรูปนี้ เฮ็ดเอง เหล็กเฮาก็เอามาเชื่อมใส่ บ่ บ่ถี่บ่หนาหลายก็ได้ ถ้าแนว่ามันแข็งเฮาก็เฮ็ดห่างๆเอาเพื่อประหยัด เวลาเอาใส่ เฮาก็เอาใส่ง่ายๆนี่เด้อพี่น้อง เด้ ยกขึ้นตั้งใส่โลด แล้วเฮาก็มา มาล็อกอันตัวนี้ไว้เพื่อบ่ให้มันหงายไปทางหลังเนาะ ล็อกขัดใส่ตัวนี้ มันจะไปได้แต่ทางเดียวเด้ มันจะเสลียงน้อยหนึ่งเนาะ เครื่องใช้ในครัวเรือน ความรู้เล็กๆน้อยๆพี่น้องเอามาฝากกันเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี